นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาพร้อมด้วยภริยา เดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาลค่ะ สมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชา และโลกจุมเตียว ดร.ปึดจันทมณี ฮุนมาเน็ต ภริยานายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชา เดินทางถึงประเทศไทย ตามกำหนดการการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรี โดยมีนายปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมให้การต้อนรับ สำหรับการเยือนไทยอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรก และเป็นโอกาสสำคัญในการร่วมหารือกัน เพื่อขยายความร่วมมือด้านต่างๆ โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดน การค้าการลงทุน การส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านการคมนาคม การขนส่ง และการท่องเที่ยว นอกจากนี้ นายกรัฐมนตรีกัมพูชา จะได้หารือทวิภาคีกับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในพิธีลงนามเอกสารความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆ ของไทยกับกัมพูชา การพบหารือกับประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานวุฒิสภา ก่อนเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงรับรองอาหารกลางวันอย่างเป็นทางการ